ปีนี้ตัวเต็งการเข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์ซึ่งเป็น trophy ส่วนตัวอันทรงเกียรติมากที่สุดในวงการลูกหนัง มีความเข้มข้นอย่างมาก เพราะรายชื่อพ่อค้าแข้งแต่ละราย ที่เข้ารอบสุดท้ายแล้วเป็นตัวเต็งนั้น ค่อนข้างจะมีผลงานโดยรวมที่ดูสูสีกันสุดๆ เรียกได้ว่าฮอตไม่ต่างกัน ล้วนเป็นนักเตะระดับท็อป สังกัดทีมชั้นนำที่เป็นยักษ์ใหญ่ในทั่วยุโรป โดยในรายชื่อที่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ไม่น้อย คือศูนย์หน้าที่มักจะถูกประเมินฝีเท้าต่ำกว่าที่ควรจะเป็นอย่างมาก แบบ Karim Benzema ดาวยิงจากเรอัลมาดริดเบนเซม่านั้นสร้างชื่อตั้งแต่เป็นสมัยดาวรุ่ง ในสมัยที่อยู่กับโอลิมปิกลียง เพราะไม่ใช่เพียงแค่การจบสกอร์อันเฉียบขาด แต่เขาเป็นกองหน้าที่มีเซนส์ฟุตบอลอันเหนือชั้น มีส่วนร่วมกับเกม สามารถลงมาเชื่อมเกมได้ เป็นตัวหลอกก็ได้ เป็นตัวจบก็ดี ทักษะและเบสิกฟุตบอลไม่เป็นรองใคร ถึงแม้จะไม่ได้มีสปีดที่รวดเร็ว ไม่ได้มีการเลี้ยงที่พริ้วไหว หรือลีลาอันน่าตื่นตาตื่นใจ แต่ประสิทธิภาพในการเล่นของเขา โค้ชระดับท็อปที่เคยร่วมงานด้วย ต่างรู้กันดีว่าเบนเซม่ามีประโยชน์ต่อทีมมากแค่ไหน ก่อนที่เขาจะเลือกย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปต่างอยากได้เบนซ์ไปร่วมทัพแทบทั้งสิ้น รวมไปถึงบรมกุนซืออย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันและอาร์เซนเวนเกอร์ที่ต่างอกหักหมอไม่รับเย็บ เมื่อการตัดสินใจของดาวยิงรายนี้ เลือกที่จะข้ามขั้นไปอยู่กับของแข็งอย่างราชาชุดขาว หนึ่งในสโมสรที่นักเตะระดับโลก ต้องการมีโปรไฟล์ค้าแข้งให้กับพวกเขาทั้งสิ้น ด้วยการครองสถิติคว้าแชมป์ยุโรปมากที่สุด ผลงานของเบนเซม่าอาจไม่ได้เปรี้ยงปร้างน่าตื่นตะลึงเหมือนเพื่อนร่วมทีมอย่างคริสเตียโน Ronaldo ที่ยิงแต่ละปีแบบแทบไม่ต้องนับ ช่วงที่ต้องประสานงานกับ CR7 นั้นเบนเซม่าต้องรับบทบาทเป็นพระรองอยู่เสมอ มีหน้าที่แค่คอยเปิดทางคอยพักบอลสร้างโอกาสให้ Ronaldo รับหน้าที่เป็นตัวปิดบัญชีซะส่วนใหญ่ โดยตัวเขาเองต้องถอยลงมาต่ำหรือฉีกออกด้านข้าง เป็นตัวล่อตัวหลอกทำทุกอย่างให้ แต่แฟนบอลมักจะไปจดจ้องเพียงแค่จังหวะที่เขาสับไกลพลาด หรือไม่ก็เลือกช็อตที่เล่นแบบไม่ถูกใจเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าเรอัลมาดริดจะเปลี่ยนกุนซือมากี่ยุคกี่สมัย เบนเซม่าก็เป็นตัวยืนในแดนหน้าแบบไร้คู่แข่ง และพอทาง Ronaldo ย้ายออกไป บทบาทการเป็นเดอะแบกของเขาที่แฟนบอลไม่เคยเห็น ก็เริ่มต้นขึ้นแบบชัดเจน ด้วยสภาพที่ทีมสตาร์เริ่มโรยราตามอายุ งบประมาณการทำทีมจำกัด ไม่สามารถทุ่มซื้อตัวแบบหนักๆได้แบบในยุคก่อน กลายเป็นเบนซ์ที่แบกทีมเอาตัวรอดมาได้ ในสถานการณ์ที่คับขันหลายต่อหลายนัด เปลี่ยนจากตัวปิดทองหลังพระมาเป็นตัวพระเอกแบบเต็มตัวขณะที่ทางดิดิเย่เดชอง เทรนเนอร์ทีมชาติฝรั่งเศส ที่เคยตัดชื่อเบนเซม่าออกจากสารระบบทีมตราไก่มายาวนานถึง 7 ปีกว่า ยังต้องยอมเรียกตัวดาวยิงรายนี้ คัมแบ็กมาช่วยทีมอีกครั้ง หลังก่อนหน้ามีปัญหาส่วนตัว เรื่องคลิปฉาวของมาติเยอร์วันบูเอนาอดีตเพื่อนร่วมทีมชาติ แล้วทางเบนเซม่าก็แสดงให้เห็นว่าเขาสร้างประโยชน์ได้มากแค่ไหน เป็นคีย์แมนคนสำคัญที่ทำให้ทีมก้าวไปถึงแชมป์ยูฟ่าเนชั่นส์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่จากผลงานที่ได้รับคำชมมากมาย แต่ทางเบนเซม่าไม่เคยออกมาเคลมเครดิตเข้าตัว และยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนัก เหมือนดังที่เขาเคยกล่าวคำคมเอาไว้ว่า I don't need money and when I do a favor I expect nothing back ซึ่งถอดความออกมาได้ว่าผมไม่ต้องการเงิน และเมื่อผมทำประโยชน์ได้ ผมไม่ได้คาดหวังอะไรกลับคืน แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้สนใจรางวัลเกรียประวัติส่วนตัวจากการลุ้นบัลลงดอร์รอบนี้ แต่การได้ก้าวออกมาจากเงา และเฉิดฉายได้แบบเต็มตัว โดยไม่มีข้อโต้แย้ง ได้รับการยอมรับจากแฟนบอลมาดริดิสต้าที่มาเห็นความสำคัญของเขาในช่วงปลายของการค้าแข้ง แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอให้เบนเซม่าได้รู้สึกยินดี มีความสุขแบบเต็มอิ่มกับเขาบ้าง หลังจากโดนนักวิจารณ์และแฟนบอลสับเละมาหลายซีซั่น หากชื่นชอบคอนเทนต์นี้จากทางเพจปป-10 สามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานกันเข้ามาได้นะครับ โดยคลิปหน้าคำคมที่เราจะนำมาฝากกัน ใครจะเป็นเจ้าของวลีเด็ด และมีที่มาที่ไปอย่างไร โปรดอดใจรอรับชมกันไม่นาน รับรองว่าเด็ดไม่แพ้กันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ